โอ้
วัดเหรอ
ผมมีคอร์สอยู่แมนนะปิ๊กจะพูดมันก็พูดยากอะเราก็ชั่วกันหมดแหละถ้าคนเราไม่ชั่วจริงเล่น Game นี้ไม่ได้
เราไม่ทำเขาเขาก็ทำเราว่าชีวิตเนี้ย
เออ ปลาใหญ่กินปลาเล็กเหี้ย
เพียงแต่ว่าเราชิงลงมือก่อน
ชักโมโหแล้วนะพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้ายังไม่เสร็จดีเดี๋ยวมันยังไม่ได้เดี๋ยวจะค้าปืนกลมายิงบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ยถ้าคราฟได้คราฟไปก่อนเถอะ
อ้นเล็ก อ้นเล็ก
ครับ
อ้นเล็กครับดินปืนในตัวปะล่ะอ้นเล็กทำระเบิดไว้ด่าได้ไม่ใช่เหรอ
ผมทำได้แต่หนาเตาเผาตอนนี้มันเผาเหล็กอยู่อะจะให้ผมกลับออกไปอีกไหม แล้วคราฟดินปืนมันโอ้ป่านนี้ถ่านล้นแล้วเดี๋ยวผมกลับมา
โซเฟอร์ในไอ้นี่นะพี่ปากกาต่อเลย
ครับ คนมันวิกลจริตตรงที่ Game นี้พอมันได้ยินเสียงมันแทนที่มันจะหนีมันจะรู้ว่าคนคนนี้มีของแล้ววิ่งไล่จะมาฆ่าทุบหัวเอาอะ
ทำลายหลักฐานดิพี่เอาโยนของทิ้งน้ำ แต่ระวังลูกธนูปากหัวพี่ผมยิ่งมองไม่เห็นอยู่
แตก
พูดเรื่องจริงเลยอะ
โอ้ยเฮีย
ปิ๊กยิงกูตาย
โอ้โห ผมบอกแล้วว่ามองไม่เห็น มาดู AMV ของ Sword Art Online แล้วรู้สึกอยากกลับไปดู Sword Art อีกรอบ
อะไรนะคุณดู AV ของอะไรนะ
AMV พี่
อ๋อ AMV
AMV ของ Sword Art
เนี่ยคุณพูด AV อีกแล้วเนี่ย
ผมยังไม่ได้บอก AV เลยพี่ผมว่า AMV
เมื่อกี้คุณพูด AV ชัดเลยอ่ะผมอัดเสียงเอาไว้
โอ้โห
คุณผมบันทึกวิดีโออยู่นะคุณ
จริง
ฮะ
Shadow Play ไงเดี๋ยว save ตรงนี้ไว้ซะเลยแล้วเปิดให้คุณฟังเนี่ย
เก่าพี่
ใน Game จะเช้าแล้ว
ชีวิตจริงอ่ะ
ในชีวิตจริงก็จะเช้าแล้ว
ไปศพมานานละ โธ่ คน
ครับ
พี่จะวัดความแม่นไปไหนเนี่ยพี่
ก็หัวเขามันอยู่ตรงนี้จะให้ผมทำไงผมก็ต้องยิงผ่านหัวเขาไป เฮ้ย
อุ้ย
มึงยืนทำไม เหี้ย อีกแล้วเหี้ย
อยู่ตรงกลางคนเดียวด้วยไหมเชื่อเด้
ก็มือไปยืนติดประตูอยู่คนเดียว โอ้ยเอาแมงวันขึ้นเลยเหี้ยโอ้ย
เฮ้ยเร็วๆจะ250แล้ว
โอ้ย โอ้ย เนื้อคนก็ดูโอ้ย
วิ่งเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
คือรอบแรกผมก็ยิงตาย รอบสองพี่อ้นก็ยิงตาย
ต้องรักกูมากก็ได้นะรักกูน้อยๆก็ได้
กูก็ยิงจุดเดิมตลอดนะ แต่ทุกทีแมนมันนั่งหมอบอยู่ไงกลายเป็นลุกขึ้นมานี่โป๊ะเลยหัวแตก
ปวดนิ้วก้อยไงยกนิ้วก้อยขึ้นแม่งตายเลย
เฮ้ยเฉียด
ขยับขวากัน
เอาเหรียญมาคัดไว้พี่ เอาเหรียญมาคัดไว้
ผมว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในสภาวะกำลังจะหิวตายนะครับ
มันมีคอมฟอร์ตไม่ใช่เหรอเว็บ
ใช่แต่ว่าอาหารมันเหลือกระจึ๋งเดียวอ่ะมันไม่ช่วย อ่า เดี๋ยว แล้วผมไม่มีเนื้อ เนื้อผมไปไหนหมดอ่ะอ๋อผมเอาเนื้อหมูเก็บไว้ เอ้อต้องกินเนื้อแมนจริงๆเลยเนี่ย อืมต้องลอกขนเยอะเลยเนี่ย แมนเป็นไรเนี่ยยืนนิ่งทื่อเลยกินเนื้อแมนรอแมนดีกว่า ร้อยเดียวแล้วร้อยเดียวแล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแมนมึงทำอะไรอยู่มาช่วยกันยิง
แป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่แค่ลูกเดียวมันไม่พังหรอก
จัดเลย
โอ้กูยังไม่ทันวิ่งเลย รถ รถมันรถเลยนั่นน่ะ
หืม จาก 11
อ๋อ อ๋อมันไปรถไอ้ประตู อ่ะวิ่ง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 
อะไร
ลด10
จาก71แล้วตะกี้50อีก4ลูกพี่
ได้เวลาประทัดยักษ์อีกแล้ว
30แล้วนะ
มันระเบิดแล้วยังอะ
ยัง
แล้ว
ด้านบัวพี่
มันด้านได้ด้วยเหรอ มันด้านได้ด้วย โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นเปลืองชิบหาย อ่ะอย่างน้อยก็ลดวิ่ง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  โอ้ยเคีย เหลือ10เหลือ10
ลูกนึงอ่ะจะจบพี่
ได้เวลาแล้ว เก็บลูกธนูครบแล้วจุด ปาถอย แบม
มึงอยู่ไหนเจ้าของบ้าน
งาตัวตะไลกดเลยล้างก่อนกดเลยเจ้าของบ้านไอ้1 2 3ดี ฆ่ามันฆ่ามันอย่างนั้นแหละฆ่ามัน
มึง ตาย
เอาอีกเอาน้ำมันมันมาแม่งเอาไอ้ก้นหนาๆของมันเนี่ยมาทำน้ำมัน
เดี๋ยวขอดูปิกาจูไปก่อน
โอ้ยมันเล็กกว่าของพวกเราอยู่แล้วสับเออ เรียบร้อย